แล้วก็มาเลขที่14นะ วันที่15มิถุนายน2551ต้อง11 12 13 14แต่ เลขที่11จะมาอยู่เดือนกรกฎาคม เห็นไหมฮะ คือตีย้อนหลังไงฮะ คือมันไม่เรียงตามลำดับ14แต่อันนี้เขาเขียนขึ้นมาเองโดยลายมือที่เขาเขียนนี่ก็ไม่ใช่ลายมือของทางวัดไม่ใช่ลายมือของอาตมาเป็นลายเซ็นของอาตมาจริงเพราะว่าอาตมาเคยลืมไว้ที่เคยบอกไป ว่านายสมพงษ์กันภัยได้บริจาคเงินให้กับทางวัดเป็นจำนวนเงินตามนี้แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เขาเขียนขึ้นมาเองเป็นการปลอมแปลงเอกสารของวัดซึ่งทางวัดก็ได้ไปแจ้งความที่สภ.แม่ออน เชียงใหม่แล้วเพื่อจะดำเนินคดี ในการปลอมแปลงเอกสารของวัด ตรงนี้เราจะสังเกตว่า เรียงตามลำดับ
วันนี้มาเพิ่มหลักฐานเฉยๆใช่ไหม
ก็มีมาเพิ่มหลักฐานก็คือใบอนุโมทนาบัตรมีใบเอกสารการแจ้งความจากโรงพักแล้วก็ใบเกี่ยวกับทางกรมสรรพากรจังหวัดปทุมธานีส่งไปให้อาตมาตรวจสอบว่ามีตัวไหนที่เป็นของจริงบ้างและตรงไหนที่เป็นของปลอมบ้างแล้วก็มีเกี่ยวกับเอกสารร้องเรียน นะ สังเกตดูนะว่าที่ชาวบ้านในหมู่บ้านแม่ตะไคร้ตลอดถึงประชาชนทั่วไปเขาได้ร้องเรียนนี่ก็คือสังเกตดูนะว่า นี้เป็นใบประชาสัมพันธ์โฆษณาประชาสัมพันธ์ว่า งานไหว้ครูของที่นายสมพงษ์กันภัยหรืออาจารย์หนูกันภัยได้โฆษณาแต่สังเกตดูนะว่าตรงนี้ รายได้เงินรายได้ทั้งหมด หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ถวายให้พระใบฎีกาเทียนชัยแม้แต่บาทเดียว
อืม
โฉนดที่ดิน ที่นายสมพงษ์กันภัยได้บอกว่า ซื้อที่ดินถวายวัด จำนวน7ไร่ แต่ทางวัดได้รับคราวที่แล้วอาตมาได้มายื่นแล้วก็แจ้งให้กับสื่อได้ทราบแล้วว่านายสมพงษ์กันภัยได้ประชาสัมพันธ์ไป ทั่วประเทศทำหนังสือออกมาแจกจ่ายว่าได้ซื้อที่ดินถวายวัดจำนวน7ไร่กว่าแต่ว่าทางวัดมีโฉนดแค่5ไร่แล้วก็นำหลักฐานต่างๆมาให้กับท่านอธิบดีนะกรมสอบสวนคดีเพิ่มเติมแล้วก็จะมีรายชื่อ ผู้ที่ร่วมร้องเรียนจะเป็นรายชื่อต่างๆทั้งหมด นะ ของชาวบ้านแม่ตะไคร้ที่ร้องเรียนต้องการที่ดิน ของวัดคืนนะอันนี้ก็จะมีจำนวนมากเลย นะ
ถ้าลงไงพี่แดง
ว่าจะตรงที่เมื่ออาตมานี้จะมีบอกว่าซื้อได้บริจาคเงินจำนวน1ตารางวาเพื่อเป็นธรณีสงฆ์ แต่ทางวัดได้รับ แค่5ไร่เพราะว่าอีก2ไร่นะโอนเป็นชื่อของภรรยาก็คือนางสาวอรวรรณวิลาทอง
ไปส่งนู้นส่งโน้น
จะลงมา
ออกใบอนุโมทนาบัตรให้แต่ว่าในนั้นจะเป็นใบอนุโมทนาบัตรที่นายสมพงษ์ กันภัยเขียนขึ้นมาเองก็มี เป็นจำนวนเงินอยู่2 ล้านกว่าบาทคือเป็นการปลอมแปลงเอกสารแล้วก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับการซื้อที่ดินถวายวัด
ครับ
แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก รายละเอียดใบอนุโมทนาบัตรที่ทางกรมสรรพากรส่งมาให้อาตมาแล้วก็นี่ก็เป็นเกี่ยวกับหนังสือทางร้องเรียนจากชาวบ้านเพื่อจะร้องเรียนเกี่ยวกับ ที่อาจารย์หนูบอกว่าเงินรายได้ในการไหว้ครูทั้งหมดบริจาคให้กับวัดแม่ตะไคร้แต่ว่าทางวัดไม่เคยได้รับเงิน นะก็มีรายชื่อชาวบ้านตรงนี้
งั้นผมรับสองส่วนนี้ไว้นะครับ
ได้
ผมคงไม่ได้ร่วมแถลงเพราะว่ารายละเอียดอาจารย์เขาแถลงเองนะครับแต่ผมจะไปดำเนินการตามเรื่องเดิมที่ทำไว้ นะครับซึ่ง เรื่องนี้ก็ใช้เวลามากนิดนึงเพราะว่ามันมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องตัวเงิน ต้องตรวจสอบเรื่องระบบบัญชีเรื่องอะไรหน่อยนะครับเมื่อได้รับเพิ่มจากท่านเจ้าวาดมาก็ผมก็จะมอบให้สำนักคดีอาญาพิเศษ2นะครับซึ่งรับผิดชอบอยู่เดิมนะครับทำเรื่องต่อเนื่องไป ยังไงก็จะแจ้งให้ท่านอาจารย์ทราบ นะครับถ้ามีอะไรอาจารย์ก็ให้ข่าวกับนักข่าวแล้วกันนะครับ
ได้
ครับเรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดีครับท่านอธิบดี และในทางคดี
ใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันเป็นการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องเงิน เนี่ยจะต้องตรวจสอบด้วยความรอบคอบแล้วก็ใช้เวลานะครับตรวจสอบทางบัญชีตรวจสอบทางธนาคารเอาแค่เอกสารโต้ตอบกับทางธนาคารก็ใช้เวลาแล้ว นะครับก็ผมจะเร่งติดตามให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มจากท่านเจ้าอาวาสด้วยแล้ว โอเคนะครับขอบคุณครับ